สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้เจอกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางในรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับค่ำคืนนี้ผมไม่ได้ลงดาวโจนส์สตาร์นะครับ สำหรับแนวทางเมื่อคืนนี้ถือว่าเดินดีนะครับมาทั้งในตัวเจาะแล้วก็สายรูดนะครับยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ ลาวกาชาดผมให้5กับ9นะครับรูด5ผลที่ออกนะครับ429กับ41ทำไมไม่เป็น529เนาะงั้นแตก3ตัวนะครับพี่ๆผิดตัวเดียวนะครับ5กับ4เนาะ5ไม่มานะครับผมแต่ว่าใครเอา9ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่9229นะครับลาวกาชาดนะครับ ดาวโจนส์ VIP นะครับให้1กับ7ผลที่ออก38075ในรอบนี้ใครรูดที่7เข้าไปที่75นะครับเน้น74เนาะออก75ดาวโจนส์สตาร์ให้8กับ4นะครับผลที่ออก61204นะครับเน้น41ออก04นะครับเขาจะเฉียดไปเฉียดมาแบบนี้ตลอดนะครับพี่ๆใครรูดที่4เนาะเข้าไปที่04นะครับ แนวทางก็ถือว่าสายรูดได้เฮนะครับเมื่อคืนนี้ ส่วนแนวทางค่ำคืนนี้นะครับผมชื่นชอบในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับเนาะไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับไม่ว่ากัน วันนี้ขอให้เฮงๆปังๆนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะ ลาวกาชาดนะครับรอบแรกนะครับผมให้ไปที่เลข8กับเลข4สายรูด ผมให้ไปที่เลข4นะครับ42นะครับผม42นะครับแล้วก็45 49นะครับผม81 82 89 3ตัว842นะครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมเนาะ หรือว่าท่านใดที่เป็นสมาชิกใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงให้นะครับผม ดาวโจนส์ VIP นะครับให้ไปที่เลข9กับเลข5นะครับสายรูดให้ไปที่เลข5 50 53 58 90 97 98 3ตัว953นะครับ ส่วนหุ้นดาวโจนส์นะครับหุ้นดาวโจนส์หลังจากหยุดมา2วันนะครับวันนี้ผมได้เลข2กับเลข4นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข2 20 25 28 40 45 48 3ตัว4 2 8นะครับผม นะครับ แนวทางก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในรอบดึกเนาะก็ท่านใดที่เข้ามาติดตามวันนี้ขอให้เฮงๆ ปังๆรวยๆทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ